พลเอกประยุทธ์จะตั้งพรรคไหมคุณธรรมนัสจะออกไปตั้งพรรคไหมกลุ่มผ่านกลุ่มสามมิตรผงาดจริงไหมเอ่อคุณธรรมนัสกับพลเอกประวิตรยังสายสัมพันธ์แนบแน่น สำคัญที่สุดในพรรคพลังประชารัฐจริงหรือไม่อะแขกคิดว่าการเมืองในอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนต่อจากนี้ไปอะค่ะเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีมันยังไม่มีอะไรนิ่งและลงตัวเลยนะแล้วแขกดูแล้วก็ยังคิดว่าพลเอกประวิตรก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
อืม ตอบไม่ได้อ่ะ อืม
จะยังไง
คือก็ยังครึ่งครึ่งอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะถ้าให้น้ำหนักก็คืออาจจะเป็น เจ็ดสิบสามสิบ อ่ะ
อืม
ค่ะ
ระหว่างฝั่งระหว่างปีกของพลเอกประยุทธ์คือพลเอกประยุทธ์ก็มีปีกของตัวเองประมาณหนึ่งตอนนี้ใช่ไหมคะพลเอกประวิตรก็มีปีกของตัวเอง หมายถึงว่าคุณธรรมนัสอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะเขายังเขายังประเมิน
อืม อืม
เรียกว่าวัดกำลังแหละยังวัดกำลังของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
คุณวิรัตไปกับใคร
ไง คุณวิรัตไปกับบิ๊กป้อม
<laughs> แล้วมาถามคุณวิรัตทำไม
ถามว่า ทั้งเนี่ยการไปต้อนรับพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เนี่ย คุณวิรัตก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกพลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ยืนยันไปเองแล้วนี่ว่าทั้งสองรักกันมาห้าสิบปีแล้วเจอกันคุยกันไม่มีทะเลาะจะเลิกรักกันก็ ในวันที่ตายเท่านั้น
นะฮะตายมันมีหลายแบบนะครับมันไม่ใช่แบบตายแบบตายหายตายจากกันไปมันมีตายวิธีการแบบอื่นๆก็มีนะฮะ
ค่ะ
ส่วนข้อสังเกตที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการวัดพลังกันหรือไม่เนี่ยนะครับคุณวิรัตกล่าวว่าไม่มีทุกอย่างเป็นไปตามปกติซึ่งต่อจากนี้ก็ได้ขออนุญาตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วว่าหากสสจะลงพื้นที่โดยระหว่างการปิดสมัยการประชุมหากมีปัญหาใดที่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐร่วมลงพื้นที่ก็ให้รองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ประสานและเมื่อถามว่าการลงพื้นที่ครั้งต่อไปจะแบ่งสสต้อนรับจำนวนเท่าๆกันหรือไม่คุณวิรัตก็กล่าวว่าอย่าไปถามว่าเท่าๆกันให้เป็นจำนวนที่ใกล้เคียงดีกว่าและเมื่อถามว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรมีสสไปร่วมให้การต้อนรับมากกว่าการลงพื้นที่ของนายกเป็นสัญญาณเรื่องการยุบสภาหรือไม่นายวิรัตกล่าวว่าอาจเป็นความคลาดเคลื่อนไม่มีอะไรหากไปโฟกัสตรงนั้นก็จะเป็นข่าวเพิ่มขึ้นทุกวันจบแค่ไหนก็แค่นั้นให้มันจบไปยืนยันว่าไม่มีการส่งสัญญาณยุบสภาแต่ยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่จนครบเทอมแต่ไม่ได้ตอบคำถามว่าเขาวัดพลังกันหรือเปล่านะ
ค่ะ
อันนั้นมันชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วฮะ
เขาบอกแค่ว่ายังรักกันรักกันจนวันตายอะไรทำนองเนี้ย
ใช่ไหมฮะ
เออ
มีแต่ความตายเท่านั้น
แต่สิ่ง
ที่จะมาพราก
มีแต่ความตาย
ที่จะทำให้เราหยุดรัก
เรา
แต่บอกแล้วไงพี่แขกมันมีความตายหลายแบบ
กันได้
แต่ว่าคือตอนนี้นักข่าวก็ท่องเรื่องยุบสภานั่นแหละแล้วก็บอกว่าไปไปสัมภาษณ์ใครก็ยุบสภา
นะ ก็ก็ไม่จำเป็นต้องยุบสภาก็ได้แต่วันนี้เป็นการงัดข้อกลับเป็นการส่งสัญญาณหาพลเอกประยุทธ์ว่า คุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณปลดคนของผมได้แต่เอาเข้าจริงแล้วความสำคัญของการมีพรรคอยู่ตรงนี้เพื่อค้ำยันอำนาจให้คุณ โดยตัวบิ๊กป้อมเนี่ยมีความสำคัญยังมีความสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นอย่าสำคัญตัวผิดคุณปิ๋วได้นะครับ ห้าสิบกับห้าเนี่ย
คือคือภาพ
สิบกับห้า
ห้าสิบกับสิบห้าเนี่ยนะ
ภาพที่มีทั้งคุณนฤมลมีทั้งคุณธรรมนัสอยู่เคียงข้างพลเอกประวิตรมันก็ชัดแล้วว่าพลเอกประวิตรเลือกใคร
อืม
แถมหนีพลเอกวิทย์ไปด้วย
อืม
ใช่
อืม
ก็แล้วการที่พลเอกประวิตรเลือกธรรมนัสกับคุณนฤมลและแก๊งสี่ชอทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ไม่ได้แปลว่าหมดรักพลเอกประยุทธ์นะ
อืม อืม
ความรักก็ส่วนหนึ่งเรื่องหน้าที่การงานก็ส่วนหนึ่งถูกไหมคะเราไม่ควรเอา
อืม
ค่ะ
มาปะปนกัน
อืม
ความรักกันฉันพี่น้องอ่ะมันก็ไม่ไม่คลอนแคลนไปไหนหรอก
อืม ค่ะ
อืม
อืมแต่
อืม
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนและมันเป็นงานส่วนรวมมันเป็นงาน
นี่
ค่ะ
ของพรรคเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพรรคมากที่สุด
อื
อืมนะฮะ
ม
นะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนี่
ค่ะ
ใช่ฮะถูกต้อง
เออ
นะฮะ
ถามคุณธรรมนัสบ้างแล้วกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเวลาประชุมพรรคพลังประชารัฐหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็จะเป็นประธานการประชุมนะคะแต่ว่าหรือไม่ก็รองหัวหน้าพรรคเป็นประธานการประชุมแต่ว่าครั้งนี้คุณธรรมนัสค่ะเลขาธิการพรรคเป็นประธานการประชุมนะคะ
อืม
พร้อมกับรองหัวหน้าพรรคและพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาประธานยุทธศาสตร์พรรค
นะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวก่อนการประชุมว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรและนายกคนละจังหวัดเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการลงพื้นที่ไปดูปัญหาไม่ใช่การประลองหรือวัดกำลังตามที่เป็นข่าวส่วนที่มีข่าวว่า คุณธรรมนัสเองเนี่ยล็อบบี้ให้สสไปต้อนรับพลเอกประวิตรให้มากกว่านายกนั้นก็ไม่จริง ขออย่าไปมองแบบนั้นเพราะนายกและหัวหน้าพรรคลงไปเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนแล้วก็เป็นหน้าที่สสแต่ละพื้นที่จะไปต้อนรับนายกและหัวหน้า
นะส่วนด้านพลเอกวิทย์นะครับประธานยุทธศาสตร์พรรคกล่าวว่าภารกิจสำคัญได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ภายในพรรคก็คือการสร้างความปรองดองทั้งภายในพรรคและภายนอกพรรคให้ทุกฝ่ายพูดคุยกันได้ทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าโดยไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสีกันอีกซึ่งหัวหน้าพรรคนะครับก็ ทำให้พรรคเนี่ยนะครับเกิดความปรองดองขึ้นนะซึ่งตอนนี้ก็ปรองดองกันอยู่แล้วไม่มีใครแยกออกไปตั้งพรรคใหม่หรือปรับโครงสร้างพรรคตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนทั้งๆที่ตัวเองก็ถูกแทรกเข้ามานะฮะแล้วเขาบอกว่าไม่มีการปรับโครงสร้างพรรคคุณนั่นแหละครับคือตัวแทนของการปรับไปแล้วฮะ
อันนั้นคือการปรับโครงสร้าง
แม่
เวลาเวลาจะไม่มีการตั้งพรรคใหม่จะไม่มีใครพูดว่าไม่มีการตั้งพรรคใหม่
แน่นอน
เพราะว่ามันจะไม่เข้ามาในสมองอยู่แล้วนึกออกปะ
ถูกไหม ก็แน่เดี๋ยวพี่แขกก็อยู่ในพรรคนี้อยู่แล้วบอกจะไปตั้งพรรคใหม่แล้วคุณจะอยู่ได้ไง
หรือหมายความว่า
เขามีแต่ออกแล้วก็ถึงจะไปตั้งพรรคใหม่ให้เห็นเห็นเลยไง
เออ หมายหมายความว่าตอนแรกที่มีข่าวว่าคุณธรรมนัสจะออกไปตั้งพรรคใหม่คุณธรรมนัสไม่ออกไปแล้วก็เลยพูดแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้พูดไปถึงว่าพลเอกประยุทธ์จะออกไปตั้งพรรคใหม่หรืออะไรยังไงหรือเปล่าเพราะคุณพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในพลังประชารัฐ
คือคือทั้งหมดเนี้ยถ้ามันไม่เกิดขึ้นจะไม่มีการพูดว่ามันจะไม่มีเรื่อง เรื่องเหล่านี้
อืม
เพราะว่ามันจะไม่เป็นประเด็น
ค่ะ
นะฮะ
ก็อาจารย์วิโรจน์อาจารย์วิโรจน์อยู่กับภรรยาอยู่ดีๆดีๆดีทุกวันทุกวันวันดีคืนดี out of the blue ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอาจารย์วิโรจน์จะพูดขึ้นมาว่าอ้อฉันไม่วันเลิกกับเธอหรอก
โอ้โหถ้าพูดอย่างนั้นน่ะ มันต้องเกิดความสงสัยขึ้นมาทันที
แปลว่า
มีอะไร
ไม่อะไร ไม่มีปีไม่มีคุยอยู่อยู่เดี๋ยวพูดประโยคนี้ขึ้นมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ และเราอยู่กันมานานมากพอจนเรารู้ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะหยิบขึ้นมาพูดนะครับ
แล้วแล้วมันไม่มีเหตุผลที่จะพูดถูกป่ะคือถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็จะไม่มีเหตุผลที่จะพูดแบบนี้เพราะ
ใช่ใช่ ได้ไหม
เออ
ฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันคือการสั่นคลอนแล้วล่ะ
อืม
ถูกไหม
ไม่รู้สั่นไม่สั่นไม่รู้แต่แขกรู้สึกว่า
แค่แค่พูดอะมันสั่นแล้ว <laughs> ตัวมันเอง
ถ้าแค่นักข่าวไปเสี่ยมอ่ะ
อืม
แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ก็ไม่เห็นต้องพูดออกมา
ใช่ไหม
ก็ขำๆไปว่านักข่าวก็ต้องการอะไรไปเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่
อืม
นะ
ว่าคิวของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นี่สิคะ หลังจากนี้เนี่ยมีจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์บริหารจัดการน้ำอีกนะคะ ยี่สิบหก กันยายนนี้ไปสุโขทัย
อืม
หลังจากนั้นก็จะไปนครราชสีมาและหลังจากนั้นอีกก็จะลงไปใต้ไปนครศรีธรรมราชลงพื้นที่ถี่ๆเลยช่วงนี้
อืม นะฮะก็พยายามเท่าที่เขาสังเกตกันก็คือมันจะพยายามเข้าไปในพื้นที่ของกลุ่มสสที่แสดงตัวชัดเจนว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่
ค่ะ
นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือนี่คือการกลับมาพังงาดของกลุ่มสามมิตร การไปสุโขทัยเนี่ยชัดเจน
อ่ะคุณสมศักดิ์
อ่าก็คุณสมศักดิ์ก็ไปรอต้อนรับเองอะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็พังงาดขึ้นมาแต่มันตลกไงไปดูการจัดการน้ำอยู่มาเจ็ดปีมีดูอะไรมาบ้าง และสุดท้ายก็บอกให้อะไรนะชาวต่างชาติมาฟังฝน
นี่นี่นี่อุ้ยเขาดูแผนที่
โอ้ย
โอ้ยจริงจัง
อ๋อ
ไม่รู้เรื่องหรอกเขี่ยไปเรื่อย
นะ
เรื่องอะไร
ค่ะ ก่อนหน้านี้ไปสมุทรปราการมาแล้วไปดูเรื่องน้ำเหมือนกัน
แต่แต่ทั้งหมดนี้นะ
ชัยนาทชลบุรีเพชรบุรี
แต่ทั้งหมดนี้นะก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนหรอก
อืม
หมายความว่า เรื่อง
ก็จะตั้งพรรคไหมพลเอกประยุทธ์จะตั้งพรรคไหมคุณธรรมนัสจะออกไปตั้งพรรคไหมกลุ่มผ่านกลุ่มสามมิตรผงาดจริงไหมเอ่อคุณธรรมนัสกับพลเอกประวิตรยังสายสัมพันธ์แนบแน่น
ค่ะ
สำคัญที่สุดในพรรคพลังประชารัฐจริงหรือไม่อ่ะแขกคิดว่าการเมืองในอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนต่อจากนี้ไปอะค่ะเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาทีขึ้นอยู่กับว่ามันจะมีปัจจัยอะไร
อืม ตอบไม่ได้อ่ะ อืม อืม
เข้ามาอีกอะปัจจัยที่คาดไม่ถึงควบคุมไม่ได้
มีเยอะฮะมีเยอะ
เอ่อ อืม
อืมอืม
คือทั้งหมดเนี้ยมันยัง on process อยู่เลยอะ
อืม
มันยังไม่มีอะไรนิ่งและลงตัวเลยนะแล้วแขกดูแล้วก็ยังคิดว่าพลเอกประวิตรก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
จะยังไง
คือก็ยังครึ่งครึ่งอะ
อืม
อืม
อ่ะถ้าให้น้ำหนักก็คืออาจจะเป็น เจ็ดสิบสามสิบอะ
อืม
ค่ะ
ระหว่างฝั่งระหว่างปีกของพลเอกประยุทธ์คือพลเอกประยุทธ์ก็มีปีกของตัวเองประมาณหนึ่งตอนนี้ใช่ไหมคะพลเอกประวิตรก็มีปีกของตัวเอง หมายถึงว่าคุณธรรมนัสอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะเขายังเขายังประเมิน
อืม อืม
เรียกว่าวัดกำลังแหละยังวัดกำลังของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มทีนี้กลุ่มที่ไม่ได้เป็นสสอย่างพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเขาก็เขาก็ช่วงชิง ไม่ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าช่วงชิงการนำหรือเปล่านะแต่ในบรรดาสสเขตหรือสสพื้นที่หรือนักการเมืองเก่าๆเนี่ย
อืม
เปลี่ยนใจได้ทุกวัน
ใช่
อืม
ใช่อย่างวันนั้นผมก็เห็นแล้วไปปากน้ำมาคนไปยืนเต็มเลยแต่อีกวันหนึ่งประชุมกับพลเอกประวิตรพวกนั้นนั่นแหละมายืนหลังพลเอกประวิตรอี
ค่ะ
ใช
กรอบนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
่
anything could happen
ตัวแปรคือสสนี่แหละ
นะ อืม
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขานะแขกคิดว่า
อืม
พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ก็ต้องเจอเกมของพวกสสเก่าๆพวกเนี้ย
อืม นี่แหละ นะ ก็แน่นอนอ่ะผมว่าสามมิตรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คุมพรรคสักทีไม่ได้ไปนี่สักทีอ้าว่
ใช
อยู่ภายใต้ประวิตรก็ไม่มีโอกาสไงเพราะฉะนั้นคุณก็ไปเกาะพลเอกประยุทธ์ดูแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนสุดประยุทธ์สุดดิ้นทิ่มประตูเพราะถ้าการเลือกตั้งมันเข้ามาใกล้มันมีสัญญาณว่าประชาชนไม่เอาคุณประยุทธ์ก็เป็นสุนัขหัวเน่าได้เหมือนกันนะฮะ
เขาก็กลับมาหาพลเอกประวิตรได้ทุกเมื่อ
ไม่ได้ยากอะไร ใช่
เพราะใครๆก็ต้องการเขาไงตอนนี้อย่าลืมว่าสสทุกคนที่ชนะการเลือกตั้งอ่ะเหมือนที่คุณทักษิณพูดอ่ะเหมือนที่คุณโทนี่พูดอ่ะ
ใช่
คือตัวเป็นล้านอ่ะถ้าเป็นไก่ชนอ่ะเป็นสสสอบตกเมื่อไหร่ก็เหลือกิโลละห้าสิบบาท
อืม
อืมจริงๆต้องจับตาดูทุกย่างก้าวของบรรดาสสหรือว่ารัฐมนตรี
อืม
ใช่
นะตอนนี้ไม่ใช่แค่พลังประชารัฐนะ
แต่จะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นปกติอันนั้นฟังไม่ขึ้นแล้วล่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มันมัน something is wrong อ่ะ
พรรคอื่นๆก็ด้วย
แต่ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
ตอนเบรกแรกเราดูความดุดดื่นของ <laughs> ของรัฐมนตรีสาธารณสุขสองคนคุณอนุทินคุณสาธิตไปแล้ว
แหมคุณแม่ใช้คำว่าดูดดื่ม
รักกันกระหนุ่งกระหนิงกันแล้วกัน
เพิ่งทานข้าวอิ่มมา